สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กุ๊กไก่กลับมาอีกครั้งในช่วงเรื่องราวจากพระคัมภีร์ เพราะว่าวันก่อนเพิ่งจะมาเล่าให้ฟังถึงการเดินทางทางเรือเพื่อไปโรมของอาจารย์เปาโลหรือว่าซาโลไปนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะเล่าไปได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ ว่าอาจารย์เปาโลไปเจอพายุกลางทะเล จนคน 276 คนเกือบจะจมน้ำตายกันหมด เพราะเรือแตกกลางทะเลค่ะ จริงๆแล้วอาจารย์เปาโลบอกว่าเขาต้องเจอเรือแตกถึง 3 ครั้ง จากการเดินทางเพื่อพูดเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ให้คนอื่นๆฟังนะคะ และครั้งนี้ที่พี่กุ๊กไก่นำมาเล่าให้ฟัง ก็เป็นครั้งที่อาจารย์เปาโลและคนอื่นๆในเรือลอยลำอยู่กลางทะเลที่มีพายุนานถึง 14 วันค่ะ จนในที่สุดเรือก็มาเกยตื้น และท้ายเรือแตกตรงใกล้กับเกาะมอลตาค่ะ ทุกคนที่อยู่บนเรือก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งในช่วงเช้ามืดที่อากาศหนาว และยังมีฝนตกนะคะ อย่างที่เล่าไปในครั้งก่อนค่ะ ทุกคนบนเรือรอดชีวิตตามที่อาจารย์เปาโลได้บอกนายร้อยให้ทำตามท่านนะคะ ทั้งๆที่จริงๆแล้วอาจารย์เปาโลอยู่ในฐานะนักโทษ และนายร้อยเป็นผู้ควบคุมค่ะ แต่เพราะว่าสิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดและบอกก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริง จนพวกเขาก็ต้องยอมรับนะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าที่เกาะมอนตาหรือมอนตามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง นายร้อยและทหารที่คุมตัวนักโทษในเรือ กัปตันเรือและลูกเรือ รวมทั้งอาจารย์เปาโลก็ว่ายน้ำเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยนะคะ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่ามีใครว่ายน้ำไม่เป็นบ้างหรือเปล่านะคะ หรือจะมีผู้หญิง เด็ก หรือคนที่ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงอยู่ในกลุ่มพวกเขาหรือเปล่า แต่พระคัมภีร์บอกว่ามีบางคนก็เกาะแผ่นไม้จากเรือที่แตก และว่ายน้ำเข้าสู่ฝั่งกันได้หมดทุกคนค่ะ ชาวเกาะมอลตาก็ให้การดูแลช่วยเหลือพวกเขาอย่างดีนะคะ เนื่องจากฝนตกและอากาศหนาว ชาวเกาะก็เลยก่อไฟให้พวกเขาได้อุ่นขึ้นค่ะ มีบางคนที่ไปช่วยกันหาไม้มาทำฟืน และอาจารย์เปาโลก็โดนงูมีพิษกัดค่ะ เพราะหยิบฟืนไปใส่กองไฟ งูแอบอยู่ก็กัดเอา ชาวมอลตาเห็นงูกัดอาจารย์เปาโลก็คิดว่าอาจารย์เปาโลเป็นนักโทษที่ฆ่าคนตายมาก่อน ถึงจะรอดจากเรือแตกแต่ก็โดนพิพากษาโทษให้ตายโดยงู นั่นคือความคิดของคนพื้นเมืองที่นั่นค่ะ พวกเขาก็รอดูว่าอาจารย์เปาโลจะมือบวมและเสียชีวิตจากพิษงู พี่กุ๊กไก่บอกเด็กๆแบบนี้นะคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 2,000 กว่าปีก่อนนะคะ ตอนนั้นไม่มีโรงพยาบาล ไม่มีหมอ และแน่นอนค่ะว่าไม่มีเซรุ่มแก้พิษงูอย่างในปัจจุบัน คนที่โดนงูพิษกัดก็มักจะต้องเสียชีวิตนะคะ แต่อาจารย์เปาโลสะบัดงูตกลงไปในกองไฟ ท่านสบายดี สร้างความแปลกใจให้กับชาวเกาะมอลตามากค่ะ พวกเขาเลยคิดว่าอาจารย์เปาโลเป็นพระหรือผู้วิเศษประมาณนั้นเลยค่ะ แต่เด็กๆรู้ไหมคะว่านั่นเป็นเพราะการดูแลช่วยเหลือของพระเจ้าค่ะ ผู้นำชาวเกาะมอลตาชื่อปูบิอัสได้ดูแลและทำอาหารเลี้ยงดูคนเรือแตกอยู่3วันหลังจากนั้นค่ะ ใจดีมากๆเลยนะคะ และคุณพ่อของปูบิอัสนอนป่วยเป็นไข้และเป็นบิดด้วย คำว่าเป็นบิดในทางการแพทย์โบราณหมายถึงอาการท้องเสียนะคะ อาจารย์เปาโลได้ไปเยี่ยมและอธิษฐานวางมือขอการรักษาจากพระเจ้า และคนป่วยก็หายค่ะ ทำให้คนบนเกาะยิ่งนับถืออาจารย์เปาโลมากขึ้น พวกเขาเลยดูแลช่วยเหลืออย่างดี แถมยังเตรียมข้าวของเพื่อเดินทางต่อให้ด้วย เด็กๆ คะ อาจารย์เปาโลตั้งใจจะเดินทางไปกรุงโรม เพื่อบอกเรื่องของพระเยซูคริสต์ให้กับคนที่นั่นนะคะ แต่พระเจ้าทรงส่งท่านลงเรือไปโรม ในฐานะของนักโทษ ต้องเจอกับสภาพอากาศเลวร้ายจนเรือแตก ต้องว่ายน้ำเข้าฝั่ง ต้องไปขึ้นเกาะที่ไม่รู้จัก รู้ไหมคะว่าการไปขึ้นเกาะสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนั้น อาจจะถูกทำร้ายจนตายได้นะคะ แต่พระเจ้าทรงดูแลอาจารย์เปาโล และคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยทุกคน จนในที่สุดก็สามารถเดินทางต่อไปได้ค่ะ บางครั้งวิธีการของพระเจ้าก็เหลือเชื่อจริงๆนะคะ แต่เมื่อพระเจ้าพูดแล้ว พระองค์จะทรงทำสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ